สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกิตอีกแล้วเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ยายกิตก็สิมาอัปเดตสถานการณ์ข่าวลุงพลป้าแตนเด้อค่ะเด้อของคดีชมพู่เนาะค่ะเนาะล่าสุดตอนนี้ก็อยู่ในห้อง สอบสวนห้องสอบสวนไอ้ห้องจับเท็จอยู่เนาะค่ะเนาะว่าท่านได้ออกมาเด้อค่ะเด้อสำหรับป้าแตนว่าออกมาแล้วเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบ่ได้ออกมาข้างนอกได้ออกมาจากห้องนะพี่น้องค่ะแต่ว่าลุงพลบ่ทันได้ออกมาเด้อค่ะเด้อใช้เวลาโดนแล้วพี่น้องค่ะเนาะเป็น10 ชั่วโมงกว่าแล้วเด้อค่ะเด้อบัดนี้ก็ โดนแล้วยูทูบเบอร์นักข่าวกับบ่รักกับบ่ท่านได้กลับบ้านเนาะค่ะเนาะทุกคนก็จอบอยู่หั่นนะพี่น้องค่ะจอบอยู่ทางออกนะออกทางออกข้างหน้าพร้อมข้างหลังพร้อมทางข้างพร้อมนะพี่น้องค่ะมี3ประตูเนาะพอย่านตำรวจเอาออกไปทางอื่นนะประมาณนั้นล่ะบาดที่นี่ ว่างนึงนะพี่น้องค่ะว่างใดๆนี่เนาะบาดที่นี่ตำรวจเพิ่นออกมาพี่น้องค่ะเพิ่นออกมาขอทางนั่นล่ะขอทางนักข่าวกับขอทางช่องยูทูบเบอร์นี่ล่ะ ขอเอารถออกได้บ่นะขอทางออกนะพี่น้องค่ะบาดที่นี่ ช่องยูทูบเบอร์แล้วก็นักข่าวก็ บ่เพิ่นเนี่ยพี่น้องค่ะบ่ถอยทางให้เพิ่นออกนะก็เลยมีต่อรองกันนะพี่น้องค่ะว่าจังซี่ว่าซั่นต่อรองกับเพิ่นว่าถ้าสมมติว่าสิเอาลุงพลไปเก็บไว้หม่องอื่นนะพี่น้องค่ะแล้วหม่องใดก็ตามเนาะขอทางออกนั่นล่ะขอให้สัมภาษณ์ลุงพลได้บ่ขอให้เห็นหน้าลุงพลได้บ่จังซี่นะประมาณนั้นเนาะวันนี้ท่านตำรวจเพิ่นก็บ่รับคำเสนอเด้อค่ะเด้อเพิ่นก็เข้าไปอีกพี่น้องค่ะเพิ่นก็เข้าไปในตึกนั่นล่ะเข้าไปในตึกอีกบัดนี้ก็เงียบพี่น้องครับกับบ่ทันได้ข่าวอิหยังมาอีกเนาะค่ะเนาะก็เลยเงียบไว้พี่น้องค่ะบัดนี้นี่ ช่องยูทูบเบอร์กับนักข่าวกับแนมตั้งแต่หน้าต่างพี่น้องค่ะแนมตะตึกนั่นล่ะว่าสิเห็นผู้ใดย่างงอกๆแงกๆบ่นะพี่น้องค่ะก็บ่เห็นเนาะค่ะเนาะก็มีเห็นคนเดียวกับพี่น้องค่ะย่างอยู่เทิงตึกวันเถาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นป้าแตนหรือเป็นผู้ใดเนาะค่ะเนาะ ช่องยูทูบเบอร์ก็พยายามโบกไม้โบกมือถามนะพี่น้องค่ะโบกไม้เฮ็ดสัญลักษณ์นั่นล่ะก็บ่เฮ็ดสัญลักษณ์ตอบมานะพี่น้องค่ะคงจะบ่แม่นป้าแตนเนาะค่ะเนาะก็ประมาณนั้นล่ะพี่น้องค่ะบัดที่นี่ช่องยูทูบเบอร์ก็เลยไปถามพี่น้องคะถามทนายยัดรัศพลนั่นล่ะว่ากรณีนี้เนี่ยมันเป็นแบบใดนะมันคือโดนแท้คือบ่ได้ออกมาประมาณนี้เนาะค่ะเนาะว่าสิเอาลุงพลไปใส่หรือว่าตำรวจหรือว่าเพิ่นจะเอาลุงพลกันกักไปเป็นพยานแล้วก็เอาไปเก็บไว้หม่องอื่นนะประมาณนั้นละเพิ่นก็ถามมันเป็นคำถามเด้อค่ะเด้อเพราะว่าคนงงนะพี่น้องค่ะมันโดนข้าวโพดเนาะบัดนี้ทนายรัฐทนายก็บอกว่าอาจจะเป็นไปได้หรือบ่เป็นไปได้ก็ได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราก็บ่รู้คือกันนะพี่น้องค่ะคือใส่เวลาโดนมันบ่ถ้าสมมุติว่าจะเอาลุงพลไปกักไว้สักก้อนแล้วมื้ออื่นออกหมายมื้อวันจันทร์ก็ไปออกหมายจับหรือออกหมายศาลจังซี่นะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะเนาะกับบ่ฮู้ว่าสิจับผู้ใดเนาะค่ะเนาะแต่ว่ากรณีนี้มันมีบ่เป็นไปได้บ่เพิ่นก็บอกว่าอาจเป็นไปได้ก็อาจเป็นไปบ่ได้นำกับว่าประมาณ2อันเนาะค่ะเนาะก็เลยบ่รู้ค่ะพี่น้องค่ะว่าเป็นไปได้หรือเป็นไปบ่ได้มันบ่ไอ้ที่แน่ๆสรุปแล้วคือว่างานว่าลุงพลบ่ทันได้ออกเด้อค่ะเด้อเนาะบ่ทันได้ออกคือยายกิดคิดว่าไว้ว่าแล้วว่าพี่น้องค่ะ ลุงพลแล้วก็ต้องอยู่หันโดนก็คนอื่นนะพี่น้องค่ะเนาะ ยายคิดไว้แล้วมันต้องเป็นอยู่ประมาณ 2-3 มื้อได้พี่น้องค่ะสอบปุ๊บออกมาปั๊บมันเป็นไปว่าได้มันว่าเพราะว่า เพิ่นเป็นผู้ต้องสงสัยของแม่แม่นบ่พี่น้องคะของแม่ตะกอนแม่นบ่นั่นล่ะแล้วก็เพิ่นก็เข้าประเด็นที่แบบว่าอิหยังที่ข่อยเว้านะพี่น้องคะที่ตำรวจเพิ่นคิดว่าไว้นะไอ้ไสยศาสตร์นี่ล่ะเนาะประมาณนั้นล่ะมันก็เลยแบบว่าสอบสวนโดนก็มู่นั่นล่ะเนาะเพราะว่าคนอื่นน่ะแม่ชมพู่กับ พวกนาแตพวกบ้านหลังนั้นน่ะเขาก็กลับไปแล้วบ่พี่น้องคะแต่ว่ากลับไปฮอดบ้านอยู่บ่ทันฮู้เด้อค่ะเด้อคือบ่ทันมีรายงานว่ากลับไปฮอดบ้านยังนะพี่น้องคะแต่ว่าหาบ้านเห็นเนาะค่ะเนาะตอนหน้าแต่กับหน้าผลนั่นน่ะเห็นแล้วแต่ว่าครอบครัวสองบ้านสองหลังน่ะบ้านเห็นเนาะค่ะเนาะประมาณนั้นล่ะสำหรับลุงพลเว้าง่ายว่าบ้านออกมาเด้อค่ะเด้อ ตำรวจพยายามสิขอเส้นทางออกนะพี่น้องคะตอนนี้เด้เว้าอยู่เนี่ยมาที่นี่ก็ ต่อรองว่าอยากเห็นลุงพลก่อนนั่นล่ะตำรวจเพิ่นก็บ่เลยเอาต่อรองขอนี่นะพี่น้องคะตำรวจเลยเข้าไปตอนนี้ก็เลยบ่เล่นฮู้นะพี่น้องคะว่าพวกเพิ่นสิเอาจังไดสิพากันนอนหันเลยบ่น่ะนะพี่น้องคะตอนนี้มันก็ดึกแล้วเนาะสำหรับเมืองไทยตอนนี้3 ทุ่มแล้วเด้อค่ะเด้อ3 ทุ่มแล้วเด้อเนี่ยนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะก็คอยติดตามกันเด้อค่ะเด้อแค่มารายงานให้ฟังว่าตำรวจออกมาแล้วสิขอทางออกมาที่นี่ยูทูบเบอร์กับนักข่าวเนี่ยขอต่อรองว่าขอคุยกับลุงพลได้บ่ได้ก่อนได้บ่ขอซาสิได้ไปทางอื่นนะพี่น้องคะสิออกไปทางอื่นเนี่ยล่ะเนาะก็บ่ฮู้ว่าออกไปทางใดเด้อค่ะเด้อนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะตำรวจเพิ่นก็บ่ยอมขอตกลงอันนี้เนาะค่ะเนาะก็เลยบ่ได้พ้อพี่น้องคะเลยบ่ได้ออกตำรวจก็เข้าไปคือเก่าก็ประมาณนี้เด้อค่ะเด้อก็มารายงานให้ทราบค่ะพี่น้องคะก็แค่นี้เด้อค่ะเด้อแต่คอยติดตามไปนำกันก็เนาะค่ะเนาะว่าลุงพลแล้วสิออกว่าจะได้ออกบ่มื้อนี้เนาะค่ะเนาะคืนนี้ว่าสิได้นอนอยู่หันบ่นะประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ค่ะพี่น้องคะเจอกันอีกคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ